สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนเห็นอะไรแบบไหมนี่ Avatr One One เข้าไทยแล้วค่ะทุกคน
เออ
ตอนนี้เราอยู่แบบกลางแจ้ง คือที่เราทนร้อนขนาดนี้เพราะว่าเราอยากจะรีวิวคันนี้ให้ทุกคนดูเอา
อืม ใช่
เรียกว่าเป็นพรีวิวดีกว่า เพราะว่าวันที่เรามาถ่ายคือวันที่เขายังไม่เปิดราคา
เออ
แล้วก็ยังไม่เปิดสเปคที่แท้จริงว่ามีจริง
อืม
ๆ มีกี่รุ่นย่อยหรืออะไรแบบนี้
ใช
แต่ว่าเราก็รู้มาคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
่
อันนี้รุ่นที่เราเห็นจะเป็นรุ่น Standard คือตัวเริ่มต้นเนาะ
อือหือ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีรุ่น Long Range อีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ หลักๆมี 2 รุ่นย่อยที่เขาบอก แล้วก็มี 6 สี ข้างในมี 2 สีนะคะ เป็นสีดำกับสีออกม่วงๆ แดงๆ กำ
ใช่ แต่จริงวันที่เราลงคลิปเนี่ยจะเป็นวันที่เขาประกาศแล้ว
ๆอืม
ทุกคนน่าจะหาดูกันได้ว่าเขามีกี่สีเดี๋ยวเราพาดูข้างนอกก่อนดีกว่า
ใช่
เราจะบอกว่าอันไหนที่มันแตกต่างกัน ทุกคนอย่างแรกมาดูที่ดีไซน์ไฟหน้ากันก่อนเลย เขาออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของเต็งอยู่แล้ว ก็คือจะมี 2 เส้น จะมีเส้นนี้ยาวลงมาข้างล่างแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่อยู่ข้างบนแบบนี้
เออ
แล้วก็โลโก้ Quiet Luxury มากๆ ไม่ตะโกนนะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แต่ว่ามีความแบบปั๊มนูนต่างๆ ดีไซน์หน้าเขาบอกว่าออกแบบมาให้มันมีความเป็นเหมือน UFO คือถ้าทุกคนเห็นกระจังหน้าเขาจะเรียบไปเลยใช่ไหม ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าเหมือนจะเป็นแบบ UFO ตรงนี้คือเหมือนเป็นขา UFO คือเหมือนนึกภาพ UFO สมัยเราเด็กๆกันทุกคนที่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีขาตั้งนะคะ ตรงนี้จะมีช่องแบบระบายอากาศมาให้ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์นี่ มาดูที่ล้อกันนะคะ แม็กจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบ อย่างอันเนี้ยเป็นรุ่น Standard ใช่ไหม ก็จะได้ดีไซน์แม็กแบบนี้ แล้วก็ล้อขนาด 21 นิ้ว ส่วนถ้าเป็นรุ่น Long Range เนี่ยจะได้ล้อขนาด 22 นิ้ว แล้วก็ดีไซน์แม็กอีกแบบนึง แล้วก็มีเบรกแบบ Brembo มาให้ด้วย รถมีความยาวมากเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เขาจะตัดเป็นแบบ two-tone ที่เขาทำตัวนี้เป็นสีดำอ่ะ เพราะว่าเวลาเรามองด้านข้างเราจะเห็นเป็นสีขาวใช่ปะรถมันจะดูมีความแบบไม่ได้เป็นรถสูงแบบนี้ แต่ว่ามันจะดูลาดอย่างนี้ มันจะดูมีความแบบสปอร์ตมากขึ้นปราดเปรียวมากขึ้น
เออ
อุ้ยมือจับประตูสวยมาก อันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นน่ะ ต้องเปิดเองปิดเองอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่น Long Range เราสามารถเปิดแล้วออกเป็นประตูไฟฟ้าได้ นี่ Avatr แบบตะโกนมาดูที่ด้านท้ายกันนะคะทุกคน อันนี้คือดีไซน์ที่เราเพิ่งเห็นจากคันนี้คันแรกเลยที่เป็นแบบข้างนอกลาดแบบนี้นะ แล้วก็กระจกมองหลังแคบมาก ไม่แน่ใจว่าตอนขับบนถนนจริงเราจะมองสะดวกหรือเปล่า ดีไซน์ไฟของเขาคาดยาวไปถึงข้าง แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ใช่ปะตรงนี้เขียนว่า Avatr แล้วก็มีไฟตรงนี้อีกด้านล่าง
อืม
เป็นอันนี้เป็นแบบบล็อกบล็อกนี่ แล้วก็ตรงนี้มีเลข 11 อยู่ด้วยนะคะ ก็คือรู้เลยว่าเป็น Avatr 11 อ่ะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดู คันนี้เป็นแบบว่าฝาท้ายไฟฟ้า อุ้ยข้างหลังกว้างมาก ตรงเนี้ยก็กว้างแล้วใช่ปะแล้วก็ความลึกก็ลึกไปอีก คือถ้าไม่พับเบาะก็สามารถแบบวางของเป็นกล่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้แล้ว
อืม
ด้านล่างมีช่องเก็บแบบตื้นๆมาให้อีกนิดหน่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราลองพับเบาะให้ดูไหม เวลาจะพับก็มาดึงที่เบาะตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พับมาปึ๊บ คันนี้เป็นแบบ 60-40 แต่พับมาแล้วมันไม่เรียบนะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าตรงนี้แล้วก็มีเบาะมันจะมีเนินขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวยกขึ้นนะคะว่าหนักแค่ไหน อ๋อต้องดึงก่อนทุกคน ไม่หนักขนาดนั้นเป็นปกติ
อ๋อ
อึ๊บ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ฝั่งขวาจะมีลำโพงอยู่นะคะทุกคนลำโพงอันใหญ่มากมีไฟมาให้สองข้างเลย
อ๋อแต่ลำโพงมีข้างเดียวนะ
ใช่ตรงด้านในอ่ะเขามีที่เกี่ยวด้วยนะเผื่อใครแบบว่าอยากเอาของมาใส่แบบไม่อยากให้เคลื่อนก็หาเชือกมาเกี่ยวไว้ได้ นี่แล้วก็ตรงนี้มีช่อง 12 โวลต์มาให้เผื่อเวลาเราจะไปแคมปิ้งก็เอาที่นอนลมยางมาเสียบแบบว่าเป่าลมได้เวลาจะปิดนะคะปิดไฟฟ้าเหมือนกัน เฮ้ยมีเสียงเตือนด้วย หนีบปะนี่ว่า
แม
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เจ็บด้วย
่
ตรงนี้ชึบ มันไม่ได้ออกแรงเยอะคือถ้าสมมติว่าเราแบบยังไม่อยากปิดก็เอามือดันอย่างนี้ได้แต่ถ้าเด็กยืนอยู่อ่ะน่าจะโดนถ้าเป็นแขนยืดหรืออะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ มันต้องเป็นแบบแรงต้านนิดนึงแต่ถ้ามีของยื่นออกมาอะไรเงี้ยคือประตูไม่ฝืนประตูจะดันขึ้นไปเอง เรียบร้อยมาดูที่ช่องชาร์จกันนะคะทุกคนนี่วิธีเปิดก็คือกดตรงนี้ปึ๊บเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าแล้วก็เป็น CCS Type 2 นะคะมีฝาปิดมาให้ทั้ง2รูเลยซึ่งอันเนี้ยเขามีทั้งหมด2รุ่นย่อยใช่ไหมถ้าเป็นรุ่น Standard ชาร์จเต็ม1ครั้งวิ่งได้ไกล575กิโลเมตรแบบ NEDC เพราะว่าความจุแบตเขาอยู่ที่90กิโลวัตต์อาวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแบบ Long Range ความจุแบต116กิโลวัตต์อาวทุกคนชาร์จเต็มวิ่งไกล680กิโลเมตรแบบ NEDC และทั้ง2รุ่นเป็นแบตแบบ800โวลต์ซึ่งสามารถรองรับกำลังไฟในการชาร์จได้ถึง240กิโลวัตต์แล้วถึงคันนี้จะไม่มีประตูไฟฟ้านะคะทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้ทำให้ดูนี่ ได้ประตูดูดนะคะเฮ้ยคือถ้าคันนี้เปิดค่าตัวมาแบบ2ล้านต้นๆน่ะคือเป็นคันที่ให้ฟังก์ชันมาล้นเวอร์เกินราคามากนะแบบได้ประตูดูดด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วที่ดีไซน์เขาแบบสวยขนาดนี้เขาบอกว่าดีไซเนอร์อ่ะเป็นคนที่เคยดีไซน์ให้ BMW Series 7 มาแล้วคันนี้มันก็เลยแบบมีความแบบหรูหรา luxury เดี๋ยวให้อายพาไปดูข้างในกันค่ะ
วิธีปรับกระจกข้างกับพวงมาลัยของคันนี้นะคะก็คือกดมาที่รูปรถตรงนี้ปึ๊บแล้วก็มาที่การควบคุมรวดเร็วนะคะก็จะมีกระจกมองข้างกับพวงมาลัยเดี๋ยวลองกด
นี่
ปรับกระจกซ้ายก็คือจอยสติ๊กซ้ายเลยปรับกระจกขวาก็คือจอยสติ๊กขวา นี่เดี๋ยวลองพวงมาลัย พวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้านะคะทุกคนอุ้ยต่ำมาก
ไวปะไวไหม
ไวอยู่เนี่ย
ไหนลองเข้าออกเข้าออก
ปึ๊บเข้าออกฟืบ ปึ๊บอันนี้แบบระดับกลางๆไม่ได้ไวมาก
อยากรู้ว่าออกสุดได้เท่าไหร่
เท่านี้เฮ้ยโอเคอยู่นะ
อ๋อเราสามารถเลือกได้ว่าอันนี้ด้านซ้ายเราปรับพวงมาลัยใช่ปะด้านขวาปุ่มลัดอะเราจะปรับเป็นอะไรก็คือเลือกจากตรงนี้ได้
เบาะคันนี้นะคะคนขับปรับได้ทั้งหมด14ทิศทางมีเบาะนวดมาให้มี5โหมดปรับความแรงได้ทั้งหมด3ระดับ
อันนี้ระดับ3ระดับ2ระดับ1หรือปิดบ่าไหล่น่าจะแรงสุด
นี่ว่าเข้ามาเลยเข้าบ่าเลยเอ้ยเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้มาแล้วอันนี้โอเค
ไหนขอดูเบาะหน่อยลักษณะเบาะเขาเป็นไงอุ้ยเหมือนลูกประคบที่แบบ
นูนเลยล่ะเฮ้ย อันนี้ฟินอะไอ้วาย
แรงจัดอะ
ชอบ
คนฝั่งนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะทุกคนแต่ว่า ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะคะ
ใช่แต่ว่ามีแค่2เบาะหน้านะคะเบาะหลังไม่มีมาดูที่ด้านข้างนะคะทุกคนนี่ตรงนี้คือปุ่มปรับเบาะของเขาเลย ปึ๊บอันนี้ดันขึ้นดันลงขึ้นหน้าขึ้นหลังตรงนี้มีแบบตรงน่องนะทุกคนลองน่องปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะมีปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะทุกคนเอาไว้แบบปรับด้านหลังต่าง
อันนี้เป็นปุ่มเปิดประตูนะคะลองกดลองกด
ๆใช่
นี่รถเปิดแล้ว
ถูก
นี่ให้ไอล็อกรถให้ดูดีกว่า
ใช่วิธีล็อกรถก็คือกดตรงนี้แต่กดทีเดียวไม่ได้นะทุกคนต้องกดแบบกดค้างนิดนึง อย่างเงี้ยถือว่าปลดล็อก
อันนี้จะล็อก
เปิด อันนี้ล็อกเดี๋ยวให้ดูวัสดุเบาะนิดนึงนะคะทุกคนเขามีรูระบายอากาศด้วยนะแล้วก็จะมีตรงเนี้ยแข็งๆใช่ที่หัวนะคะจะมีโลโก้ตรงนี้เบาะเขาจะเป็นวัสดุ
เผื่อคอร้อน
Nappa นะคะทุกคนแต่ว่าที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็นแบบหนังกลับทุกคนไหนๆก็มาข้างบนแล้วเปิดอันนี้ให้ดู ปุ๊บเขาทำร่องไว้ให้อยู่ให้มันมีแบบที่แงะอ่ะนี่เปิดมาก็จะเป็นกระจกนะคะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากให้อันเนี้ยเท่านี้พอเพราะว่าจะทำตรงนี้เป็นกระจก
ใช่ ใช่
ก็เลยทำตรงนี้มาแค่แบบเล็กๆพอแล้วก็
อยากให้คานเล็กอะไรเงี้ย
กลัว ว่าเอ้ยคนจะบังแดดไม่ได้เยอะก็เลยเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งดูดี
คันนี้คือหลังคาหลายส่วนมากหลายภาคส่วน
ใช่ ตรงคอนโซลกลางตรงนี้จะมี wireless charge 2ที่นะคะอันนี้ปล่อยไฟ50 วัตต์แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่วางแก้วนี่วิธีเปิดกดปุ๊บเด้งปั๊บลึกอยู่นะแล้วก็มี
อันนี้ถอดได้ปะ
น่าจะเป็นช่องเก็บเหรียญเฮ้ยถอดได้มี Type C 1 Type A 1 อันนี้น่าจะเสียบเมม
มี12 โวลต์มาให้ด้วย
แล้วก็ด้านล่างมีที่วางของอีกนิดหน่อยดูดีนะ
วัสดุแบบวัสดุแบบบุมาแล้วอะไม่ได้เป็นพลาสติกอะและที่ว้าวสุดๆคือคันนี้ได้ลำโพง Meridian 25 ตัวนะคะทุกคนนี่ซึ่งลำโพง Meridian เนี้ย Range Rover ก็ใช้แบรนด์นี้เหมือนกันนะ มาดูช่องแอร์กันปะเมื่อกี้ไอยังไม่ได้พาดูก็คือตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นช่องแอร์เราเอามืออังนี่เปิดระดับ1เย็นเจี๊ยบอยู่นะ
ใช่
แต่ว่าถ้าจะปรับนะคะต้องมาปรับที่หน้าจออันนี้แล้วก็ทิศทางก็เป็นตรงนี้เหมือนกันอันนี้คือทิศทางของแอร์นี่
เป็นแนวตั้งนะตรงเนี้ยอันนี้คือชอบอ่ะเขาปรับได้หลายทิศมากอันนี้แนวนอนอันนี้แนวตั้งและอันนี้ก็คืออยู่ด้านบน
ถ้าลมอัจฉริยะคือจะแกว่งไปแกว่งมาเหมือนเครื่องปรับอากาศในห้องนอน ส่ายก็คือส่ายตลอดสามารถปรับที่นั่งที่หน้าจอได้ด้วย อ๋อมีเบาะระบายอากาศนี่
เบาะระบายอากาศมีทั้ง4ตำแหน่งเลยนะทุกคน
อ๋อ3ระดับ
สบายทุกตำแหน่งเหมาะกับอากาศไทยอยู่ที่ให้เบาะระบายอากาศมาไล่ขึ้นมาข้างบนยังไม่หมดทุกคนนี่ให้ดูกระจกมองหลังเป็นแบบกล้องนะคะนี่
เดี๋ยวไอจะออกไปวิ่งข้างหลัง เห็นไหมอันนี้ไออยู่หลังรถแค่รุ่น standard ก็ได้จอแล้วนะ
ใช่แล้วก็คันนี้ ambient เขาอลังมากเลือกได้ทั้งหมด256สี มี4โหมดการขับขี่ประหยัดพลังงานสบายสปอร์ตการกู้คืนพลังงาน
ก็คือ regen นั่นแหละ
ใช่ได้มาตรฐานกับแข็งแกร่ง
ถ้าสมมติแบตจะหมดก็เปิดประหยัดพลังงาน
เหมือนเกมเลยอ่ะพี่ฟังสปอร์ตจัดสบายอ่ะ
สปอร์ต <laughs> วิ่งบนสายน้ำ
ประหยัดพลังงานโอ้โห
กำหนดเองเราตั้งเพิ่มได้ปะ ละเอียดอยู่นะคันนี้
ค่อนข้างเลิศ
เราลองเลื่อนให้ดูคร่าวๆทุกคน ไว้เดี๋ยวเรารีวิวละเอียดอีกทีหนึ่ง
หน้าจอเล่นง่ายเหมือนกันนะทุกคนแต่ดูมีหลายสิ่ง
เมื่อกี้เราไม่เห็นอันนี้
อ๋อ ที่เก็บของด้านหน้า
ฝากระโปรงหน้าลองเปิด ไปดูกันปะ
ปา ด้านหน้าลืมเปิด
อุ๊ย ไม่รู้ว่ามีฟางด้วยอุ๊ย
ค่อนข้างที่จะใหญ่
นี่มืออายอ่ะก็ยังไม่สุด
ด้านนี้มีไฟ
นี่เอาออกได้ถ้าใครจะวางของเปียกๆก็เอาพรมออก
บึ๊บบึ๊บ
ขอบอกตัวช่วยค่ะ
กึ๊บกึ๊บไปทีเดียว
กดตรงกลางกดตรงกลาง
เข้ามานั่งด้านหลังคือถ้าเห็นด้วยสายตาข้างหลังเอนมากเลยนะทุกคนไม่ได้แบบชันอะเฮ้ย
มันปรับตั้งได้มันปรับตั้งได้
แค่นี้ก็สบายแล้วอ่ะพี่ปัง อ่ะไหนลองชัน
พี่ว่าฉันน่าจะนั่งสบายกว่า
เฮ้ยแต่ชันก็ไม่ได้ชันแบบชันอะ
พี่อะชอบดีไซน์เบาะมากอันนี้ไม่ต่างจากข้างหน้าเลยนะที่มีตรงนี้แล้วก็ข้างล่างก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอะ
สบายอยู่นะ ใช่ มีระบายอากาศอะไรให้พร้อมยกเว้นเบาะกลางตรงนี้นะทุกคนถ้าไป5คนตรงนี้เปิดมา ปึ๊บอ๋อมีซ่อนอันนี้คือวางโทรศัพท์ได้แต่ไม่ใช่ wireless charge แล้วก็วางของตรงนี้ได้นิดหน่อยแล้วก็เผื่อใครนะคะจะเอามือไปหยิบของด้านหลังตรงนี้ที่วางแก้ว มีมาให้อีก2ใบมีแอร์หลังให้นะคะทุกคนอยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นแบบกลมๆปรับอุณหภูมิกับแรงลมไม่ได้นะคะอิงจากข้างหน้าแล้วก็มี Type C ให้อีก1ช่องตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เฮ้ยโดยรวมโอเคนะทัศนวิสัยกว้างไกล
พี่ชอบตรงนี้เอ็งดู มันสามารถแอบวางของได้
อะเหมือนแบบเนี่ย สมมุติคุณจัดคลิป
อุ๊ยกำเนิดดาว TikTok นะคะทุกคน
เว่เว่เว่เย่ฮ่าฮ่า
จริงๆวางลิปสติกก็ได้ถ้าจะแต่งหน้าวางกระจกก็ได้
ตรงนี้เก็บเอกสารได้นิดหน่อยตรงนี้คือปรับเบาะระบายอากาศนะคะได้3ระดับแล้วก็เปิดประตูตรง
อุ๊ย
นี้เปิดหน้าต่าง
ดีไซน์เปิดประตูคือถ้าขึ้นรถครั้งแรกอะลงไม่ได้เหมือนกันนะเพราะหาไม่เจอ
ใช่แล้วก็เปิดหน้าต่างได้ประมาณนี้นะคะไม่ได้สุดอันนี้เป็นไฟนะคะ soft touch แล้วก็ลำโพงอยู่ตรงนี้เลยทุกคน
มีอันนี้อีกสอง
ใช่ตรงนี้มีที่โหนให้นะคะก็คือตรงเบาะตรงเนี้ยเกือบถึงเข่าอายอะเจ้คือเบาะรองนั่งกว้างมาก
คือเหลือพื้นที่ขาเยอะมากอันนี้ขาอายใช่ปะแล้วทุกคนดูขาปังดิ <laughs> คืออันนี้ยืดตึงแล้วยังแบบไม่สุดเลยอะ
ใช่ คือโล่งมากของพี่บัง ใช่
เห็นรูมประมาณนึงถ้าสูง
3 ประมาณเยอะ
108อาจจะเฉียดฉิวอยู่เฉียดฉิวกับหลังคา
ใช่แต่ว่าตรงเนี้ยมีความ slope ลงมานิดหน่อยอาจจะใกล้ๆกับหลังคากระจกไปนิดนึงไม่รู้ว่าจะร้อนเปล่าเวลาใช้งานจริงนะ
ทุกคนจะเห็นว่าพระอาทิตย์อะแรงมากข้างนอกแต่คือเข้ามาข้างในปุ๊บกระจกเนี้ยคือเคลือบมาแล้วอันเนี้ยคือใสแจ๋ว ตอนนี้หาส่วนที่เป็นพลาสติกไม่เจอมีแค่นี้แหละที่จับ
ใช่ที่เห็นเป็นพลาสติกเพียวข้างนอกอะเนาะไปเดี๋ยวไปลองขับเบาๆกันดีกว่า
เรามาออกขับกันนะคะทุกคนอันนี้เป็นแบบ วนอยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่ได้ขับอะไรเยอะเนาะอ่ะอย่างแรกหนูเข้าเกียร์ดีแล้วแต่ตอนนี้หนูตั้งแบบหน่วงแรงไว้เขาก็เลยไม่ออกเราต้องเหยียบคันเร่งก่อน
ใช่ ถูกต้องแต่ก็ได้นิดนึงเอาแบบ
คันนี้กำลังมอเตอร์อยู่ที่270กิโลวัตต์นะคะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่370นิวตันเมตร
0 ถึง 100นะคะอยู่ที่ 6.6 วินาทีแล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่200ออกแนวนุ่มเลยล่ะคันนี้
พวงมาลัยแค่ตั้งมาตรฐานก็ถือว่า firm แล้วนะงั้นเดี๋ยวเรามาลองระบบช่วยถอยจอดกันค่ะทุกคนกดที่พวงมาลัยฝั่งขวาตรงนี้เขาจะมีปุ่มอยู่
ถ้าเจอมันจะมีขึ้นด้านข้าง
นี่เจอแล้วปึ๊บ
เจอแล้ว เรียบร้อยแล้วกดเริ่มจอดได้เลย
เริ่มจอดถ้าขึ้นเป็นสีฟ้าคือกดได้
ใช่ครับ
แล้วหนูก็ปล่อยเบรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะแต่งทรงอีก
ยังมีแต่งทรงด้วยจ้า
คือเบี้ยวนิดนึงไม่ได้เลย
เรียบร้อย
โอเคเสร็จแล้วอุ้ยถือว่า smooth เก่งมาก
ใช่พวงมาลัยค่อนข้างดีแล้วก็ไม่เบรกจึกอะ ไม่เบรกจึก
ไม่จึกจริงค่ะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่อื่นๆอีกไหมคะ
มีครับมีหมดนะครับเตือนการชนด้านหน้ามี blind spot มี lane keep มีดึงกลับเข้ามาในเลนมีครบทุกอย่างเลย
อ๋อแล้วก็มันมีเสียงสังเคราะห์อ่ะพี่แมน
ที่เป็นเครื่องยนต์ดีมากจอดเฉยๆเหยียบคันเร่งกับเสียงเครื่องดังตลอดเวลา
ขอลองได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
กดตรงไหนคะพี่แมน
นะฮะ
ว้า
<laughs> นั่นแหละ
ววืดเลย
หืมข้างนอกไม่ได้ยินใช่ไหมคะ
ข้างนอกต้องใช้อันนี้ครับเตือนความเร็วต่ำก็มีหลายเสียงเหมือนกัน
อ่า อ๋อแต่ข้างนอกไม่มีเสียงรถแข่ง
ใช่ เนี่ยมาแล้ว
ทุกคนระวังนะรถแรงแต่เข้า KPU งั้นเรามาลองโหมดสปอร์ตแบบ
มีเสียงเครื่องด้วย
เสียงรถแข่ง
โอ้
โอเค
โอ้โห เฮ้ยเจอเนินแบบไม่เบรกก็โอเคอยู่นะ
นุ่มครับนุ่มจริงลองมา
feeling นั่งหลังเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ขึ้นมาปุ๊บโดนเนินปุ๊บอ๋อนุ่มอะไรเงี้ย
เจอแค่ราคาละ
พี่แมนลองเดาราคาไหมคะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะลงวันที่เขาประกาศราคา
2 ล้านลดบาทหนึ่งก็ได้อะอยากขายดี 1999
1999อย่างเงี้ยเหรอคะ พี่ว่าตัวเริ่มอ่ะ2,090,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าตัวท็อปอาจจะแบบว่า2,300,000ไหมไอว่าเท่าไหร่
โอเค
คิดว่าสองต้นอะยังไงก็น่าจะสองต้นนะ
ใช่ใช่
จบไปแล้วสำหรับ Avatr 11 Avatr 11 Avatr 11 ใช่คือทางแบรนด์เขาบอกว่าเรียกวันวันนะคะทุกคน
11
ครับผม
แต่ว่าแล้วแต่เราถนัดปากเลยแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูคันนู้นแป๊บนึงก่อนปิดคลิปเนาะว่าถ้าเป็นรุ่น
ใช่
Long Range เนี่ยจะมีฟังก์ชันไหนที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าแตกต่างกันอ่ะไปค่ะ นี่จะเห็นว่าดีไซน์ไม่ต่างเลยนะคะทุกคนคันนี้คือสีฟ้าๆเขียวๆนะคะ
Aqua Green เหรอ
ใช่ก็คืออีกหนึ่งสีที่มีให้เลือกนะคะทุกคน
สวย
คือถ้าเห็นไฟจริงๆอ่ะทุกคนมันสวยมาก
เป็นแบบตัว F อะเนาะ
เนี่ยคือมันแบบว่าเป็นบล็อกบล็อกแบบนี้เลยอ่ะ
เก๋มาก ความแตกต่างของตัวนี้นะคะ ที่เป็น Long Range ก็คือ122แล้วก็แม็กจะเป็นลายแบบเนี้ย
โอ้ย
แล้วก็มีเนี่ยเบรก
คาลิปเปอร์ Brembo สีเหลืองนะคะ
เออ สวยอะลองปิดประตูไหมฮึบ
โอ้ยขึ้นรถดีกว่า
อ้าว
ถ้ามีคนยืนเขาจะไม่เปิด
อ๋อ ไอ้ขวางเขา
ใช่คือถ้าสมมติว่ามีกรวยมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ชนแน่นอน
อ่ะนี่อะ ถือของแล้วก็ขึ้นไปเลย
ปิดปิดปิดกดปุ่ม
กดอันนี้ทีหนึ่งจึ๊บจบ
สบายมาก
อ่ะ เดี๋ยวลองข้างหลัง
นี่อันนี้แค่งัดปุ๊บเขาเปิดให้เอง
เออ
ถูกต้องแล้วเวลาจะปิดไอก็งัดตรงนั้นก็ได้
ฮึบวางเงี้ยเหรอ
ใช่ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน
เลิศ ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวให้ไอลองนั่งสมมติว่าไอเป็นแท่นปูนที่มันแบบว่าไม่สูงมากเขาจะเห็นไอหรือเปล่าเอ้ยเห็น <laughs> เฮ้ย
เห็นเห็นเห็นแอบเสียวเหมือนกันนะ อ่า
อันนี้สามารถตั้งภาพหน้าจอได้
อ่า
นี่ โอ้ยน่ารักอ่ะนี่มาดูไฟท้ายกันนะคะทุกคนพาดยาวอย่างนี้เลยนี่มุมกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ คือไฟเลี้ยวจะเป็นแบบยาวๆอย่างนี้เห็นชัดมาก ถ้าไฟเบรกอ่ะคือจะขึ้นตรงกลางกับมีแง่งๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ ข้างหลังเรามีสีดำด้วย
ใช่ อันนี้คือเป็นการพรีวิวที่แบบสนุกดีอ่ะ
ใช่ คือดีใจมากที่เขาเข้าไทยแล้ว เพราะว่ารอมานานมาก
ใช่
อยากบอกตอนท้ายนิดนึง คือพี่อ่ะตอนแรกพี่เรียกอันเนี้ยอวตารว่าอวตารแล้วเพื่อนแซวว่าแบบอวตารนั่นมันตัวสีฟ้า
อ่า อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะอวตารสีฟ้านั้นอ่ะคือเป็น inspire ของชื่อรุ่นนี้นะ อันเนี้ยอวตารก็คือเป็นรุ่นที่เขามองว่าเป็นอวตารของแบรนด์ คือเป็นรุ่นที่แบบเป็นตัวฉลาดหลักแหลมที่สุดของแบรนด์
ใช่ ก็คือสวยมาก
วันนั้นที่ทุกคนเห็นประกาศราคาแล้วเท่าไหร่นะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราด้วย เพราะว่าวันนี้เรายังไม่รู้ราคาเหมือนกัน
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ถ้ามีโอกาสเราจะขับแน่นอนคันนี้แบบขับออกถนนจริงๆ
ใช่ บ๊ายบาย 11 ค่ะ อวตาร อวตาร 11 อวตาร
วันๆ
อันนี้ถูก อันนี้ถูก